สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Vampire Survivor นะ ในคลิปนี้ก็จะมาปลดล็อกนะครับตัวละคร Genevieve เหรอ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ผมน่าจะอ่านผิดแหละแต่ขออนุญาตอ่านตามนั้นแล้วกันนะครับ Genevieve นะครับ ก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ต้องปลดล็อกโดยการทำลายผนึกนะครับ ตัวละครนี้สามารถปลดล็อกได้โดยการเอาเอเลนอร์นะครับ ลงด่านอาบี ออสคารีแล้วก็อัปเกรดอาวุธของเอเลนอร์ไปทำลายผนึกนะครับเดี๋ยวผมตัดมาที่นี่นะครับ ตัดมาที่ย้อนหลัง ก็จะเห็นว่ามี เครื่องหมายคำถามเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวิ่งตามหาเครื่องหมายคำถาม ซึ่งตัวเกเน เอเลนอร์เนี่ยเอเลนอร์ก็จะมีปัญหาเดียวกับมารุโตะในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ อาวุธตั้งต้นเนี่ยสู้มอน ในด่านนี้ตอนเริ่มไม่ได้ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะซื้ออาวุธ จากพ่อค้าหรือ จะสุ่มให้ได้อาวุธที่แรงๆตั้งแต่ต้น ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นนะครับ พอไปที่ เครื่องหมายคำถามจะเห็นที่ผนึกนะครับ จะมีรูปอาวุธอยู่นะครับ อาวุธที่ต้องใช้ก็คืออาวุธที่ต้องอัปเกรดขึ้นมาแล้วของเอเลนอร์ แต่ในคลิปนี้จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณสามารถปลดล็อกตัวละครนี้ เพื่อทำลายผนึกเนี่ยปลดล็อกตัวละครแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันมีอีก achievement หนึ่งที่ปลดได้จากการทำลายผนึกนี้นะครับ ก็คือ เมื่อคุณทำลายผนึกเนี่ย จะเจอบอสจะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมเร่งไป ตรงที่บอสเกิดเนี่ยคุณจะเห็นมันจะมีตัวไอ้นี่อยู่นะครับ ซึ่งคุณต้องสู้กับบอสตัวเนี้ย ถ้าเกิดคุณสู้ชนะก็จะปลดล็อก achievement อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสู้ยากมาก แล้วบอสมันจะขโมยอาวุธออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยพอไปสักพักเนี่ยอาวุธของเราอ่ะจะโดนปลดออกหมดเลย แล้วก็อย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับ อย่าใส่ไอ้ ทองคำเข้ามาเนี่ย อย่างเห็นปะเห็นว่ามันกินอาวุธเข้าไปอ่ะ อย่าใส่ไอ้ไข่ทองคำเข้ามานะครับ เอาที่ผมไปอ่านในไกด์ของฝรั่งนะครับ เขาบอกว่าถ้าใส่ไข่ทองคำมา แล้วตัวละครเอเลนอร์ของคุณมีเนี่ย บอสมันก็จะกินไข่ทองคำเข้าไปด้วย แล้วมันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมอีก ซึ่งแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะ อันนี้ก็คือ ทุลักทุเลอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะปราบบอสลงได้ ผมต้องวิ่งแบบเอาชีวิตรอด แล้วมัน ไอ้มุมกล้องมันกวนตีนมาก มุมกล้องเนี่ยมันจะไปโฟกัสที่บอส คือบอสมาอยู่ตรงกลางแทน แล้วตัวละครเราก็หาไม่ค่อยเจอว่าตัวละครเรามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งไปตรงจุดที่เราฆ่าบอสได้เลยนะครับ พอที่จริงพอฆ่าบอสแล้วเนี่ยมันจะ บังคับ จบด่านทันทีนะครับจะมียมทูตขาวเนี่ยมาล่าตัวเราก็เหมือนกับที่จบด่านปกติแล้วก็จะเห็นว่าจะได้ achievement ก็คือ achievement นี้แหละ เมื่อฆ่าบอสได้นะครับจะปลดล็อกโหมด hyper นะครับของด่าน Abyss of Kali นะ แล้วต่อไปก็จะเป็น achievement ปลดล็อกตัวละคร Genevieve นะครับตามนี้เลย ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ